กรรมเล่าเรื่อง อี พี ที่ ยี่สิบเก้า สวัสดีค่ะ ฝากผู้ฟังกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดติดตาม หากผู้ฟังชอบเรื่องเล่าลี้ลับ แฝงข้อคิดคติธรรม เรื่องวันนี้ให้ชื่อว่า พรายแสงดาว เรื่องนี้เป็นเรื่องเล่าที่ได้มาจากพี่ที่ภาคใต้ค่ะ ซึ่งก็คือพี่มะนาวนั่นเอง พี่มะนาวเป็นพี่สาวทางภาคใต้ที่เคยได้เกริ่นเกริ่นไว้เมื่อตอนก่อนหน้านี้ค่ะ พี่เขาได้ส่งรูปผู้หญิงคนหนึ่งมาให้ดู ทาง ไอ บี หรือ Inbox ของ Facebook นะคะ ก็สมมุติผู้หญิงในรูปคนนี้ชื่อว่า งาม งามเป็นสาวใต้ค่ะ ตาคม ผิวเข้ม ตัวสูง งามมีอาชีพเป็นแม่ค้า ทำของชำร่วย จัดดอกไม้ในงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นงานบุญสีขาวหรือสีดำ ซึ่งเมื่อไม่นานมานี้ค่ะ พี่มะนาวก็สั่งของกับงามไป เนื่องจากเดือนตุลาคม สองห้าหกห้า ที่ผ่านมา พี่มะนาวเพิ่งสูญเสียลูกชายคนโต จากอุบัติเหตุมอเตอร์ไซค์ชนกับที่กั้นทาง ซึ่งรายละเอียดคงเอาไว้เล่าใน อี พี ต่อๆไปนะคะ พี่มะนาวได้สั่งดอกไม้กับงามค่ะ เพื่อนำมาประดับในงานศพลูกชายที่เสียชีวิต พอถึงวันนัด งามก็ขับรถเอาดอกไม้มาส่งในงานที่วัด บางสิ่งที่ติดตามงามก่อนหน้านี้ พอเจอพี่มะนาว ก็เริ่มแสดงอาการแปลกๆออกมาทางสีหน้าของงาม ซึ่งเมื่องามส่งของเสร็จ ก็ได้เข้าไปไหว้ศพของน้องที่เป็นลูกชายของพี่มะนาว ขณะที่ก้มหน้าไหว้พอเงยหน้าขึ้นปุ๊บ มะนาวมีอาการรู้สึกวิงเวียนศีรษะ ก็เลยตัดสินใจลาพี่มะนาวกลับบ้านโดยทันที ต่อมาค่ะ งามก็ได้เดินทางไปเที่ยวทำบุญกฐินที่จังหวัดนราธิวาส เป็นวัดชื่อดังในจังหวัดนั้น ถ่ายรูป ก็แอคท่าสวยๆตามแบบฉบับของสาวสวยที่เป็นแม่ค้า ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยงามจะจัดเต็มในการแต่งตัว สายเดี่ยวเกาะอกหรือมีเสื้อคลุม ซึ่งแต่งตัวสวยตามวัยของงาม ปกติเวลาไปถ่ายรูปที่ไหนอะค่ะ งามจะถ่ายรูปออกมาได้สวยเสมอ แต่หลังจากที่เจอพี่มะนาวในงานศพ เมื่อไม่นานมานี้ ลักษณะภาพถ่ายที่ออกมาค่ะ เป็นเหมือนคนละคน ภาพถ่ายมีความเหมือนกับว่ามีภาพซ้อนบนใบหน้าของงามขึ้นมา มองแล้วคล้ายๆเสือ แต่จริงๆไม่ใช่เสือ แต่เป็นหน้าตาของพราย รวมถึงขาที่โพสท่าออกไปค่ะ ก็มีขาอีกอันนึงซ้อนขางามอยู่ ซึ่งสีของหน้าที่ทับซ้อนและขาที่ทับซ้อนนั้นเป็นสีที่ซีดๆในรูปถ่าย งามรู้ว่าพี่มะนาวมีองค์จากเพื่อนรุ่นพี่ ก็เลยโทรหาพี่มะนาว แล้วเล่าอาการตัวเองให้พี่มะนาวฟัง ว่าตนมีอาการแปลกๆ ตั้งแต่วันที่เจอพี่มะนาวที่งานศพของลูกชายคนโตของพี่มะนาว งามมีอาการปวดหัว ตัวร้อนใจสั่น เบลอๆ ล้าๆ เหมือนคนเป็นไข้ บางทีอาการตอนออกมาขายของก็ปกติค่ะ แต่พอขายของไปได้สักพัก บางครั้งอยู่ดีๆก็มีอาการปวดหัวจี๊ดขึ้นมา งามก็เริ่มไปปรึกษาคนที่รู้จักแล้วก็สนิทกัน ผู้หญิงคนนั้นก็เลยบอกว่า ก็ทำไมไม่ลองถามพี่มะนาวดูล่ะ พี่มะนาวเป็นคนมีองค์ งามก็เลยตัดสินใจโทรหาพี่มะนาว พี่มะนาวก็เลยให้คำปรึกษากับงามค่ะ ขณะที่โทรคุยกัน พี่มะนาวก็ถามคำถามกับงามไปว่า งามไปทำอะไรมาหรือเปล่า ช่วงก่อนหน้านี้น่ะ เช่นไปรับขัน หรือไปรับอะไรมาเข้าตัวหรือเปล่า ลองนึกดีๆสิ งามก็เลยนิ่งไปสักพัก แล้วก็ตอบพี่มะนาวมาว่า พี่พี่เป็นอันนี้หรือเปล่าอ่ะ หนูอ่ะเคยไปไหว้เสาตกน้ำมัน ที่บ้านเช่าแห่งหนึ่งที่อยู่ในจังหวัดยะลา แต่มันนานแล้วนะพี่ เช่ามาแล้วก็ย้ายออกมาสิบกว่าปีแล้ว มันจะใช่หรือเปล่า พองามพูดจบ พี่มะนาวก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ พยายามจะคุยด้วย แต่ผู้หญิงคนนั้นไม่ตอบใดๆ แล้วก็ถอยห่างออกไป งามเองก็ได้เล่าต่อว่า งามอ่ะได้ไหว้ขอเสาตกน้ำมันในบ้านหลังนั้น ให้ตัวเองค้าขายร่ำรวย เฮงๆปังๆ ตามคำบอกของเจ้าของบ้านเช่า ที่แนะนำไว้ว่าให้ไหว้แล้วขออะไรก็ได้ ก็จะได้ตามขอเลย เพราะเขาเองก็ไหว้อยู่เสมอ งามก็ทำตามค่ะ งามตัดสินใจไหว้เสาตกน้ำมันต้นนั้น ด้วยดอกไม้หอมๆตลอดระยะเวลาที่เช่าบ้านหลังนั้นอยู่ จนคืนหนึ่งฝันเห็นผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ ใส่สบายสีแดงโจงกระเบนสีเขียว ออกมาบอกว่า เราอะชอบดอกไม้ที่งามมาถวาย มันหอมดี งามเลยบอกว่า ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวจะไหว้แบบนี้ตลอดนะ งามก็เลยไหว้เสาตกน้ำมันต้นนั้นมาโดยตลอด ระยะเวลาที่เช่าบ้านหลังนั้น แต่ งามเองก็อาศัยในบ้านเช่าหลังนั้นอยู่ไม่ถึงปี แล้วก็ตัดสินใจกลับบ้าน ที่อำเภอหนึ่งในจังหวัดนราธิวาส แต่เหตุเพราะว่าไปขอเรื่องค้าขายและสมหวังกับเสาตกน้ำมันต้นนั้น จิตงามก็เหมือนผูกพันเชื้อเชิญให้หญิงสาวในเสาตกน้ำมันตามกลับมาด้วย หญิงสาวนั้นเธอบอกว่า เธอชื่อ พรายแสงดาว พรายแสงดาวแฝงมากับไม้เทพทันใจ ที่งามได้มาจากพม่า ด้วยความที่วัตถุเป็นไม้เหมือนกัน ก็เลยแฝงได้ วันดีคืนดี พรายแสงดาว ก็แฝงร่างของงามไปด้วย เพื่อหาที่อยู่ พรายแสงดาวก็เล่าให้พี่มะนาวฟังในเย็นวันนั้น ว่า งามไม่ไหว้ดอกไม้นาง มาสิบกว่าปีละ ตั้งแต่ นางออกจากบ้านหลังนั้น ดอกไม้หอมที่นางเคยได้รับมันหายไป นางพลายแสงดาว ที่ผูกจิตตามงามมา บุญนางเองก็ลดลง ตัวของงามไม่เคยแบ่งบุญให้ หลังจากที่ออกจากบ้านเช่าหลังนั้น งามหลงลืมนางพลายเสียสิ้น พลายแสงดาวจึงโกรธงาม และพยายามแสดงให้งามรู้ว่า ตนยังอยู่กับงาม และต้องการให้งามไปส่งนางกลับเสาต้นเดิม ที่จังหวัดยะลา พร้อมกับขอขมาที่ไม่รักษาสัญญา ตามสัจวาจาที่บอกว่าจะกราบไหว้บูชาไปตลอด ด้วยดอกไม้หอม ตามที่งามเคยตั้งจิตเอาไว้ พลายแสงดาวยินดีกลับไปอยู่ที่เสาตกน้ำมันต้นเดิม ที่บ้านเช่าหลังนั้น ถ้าหากว่างาม จัดที่อยู่ใหม่ให้นางเป็นพลอยสีขาวใส แล้วนำนางกลับไปวางที่หิ้ง ที่เสาตกน้ำมันนั้น พร้อมกับ ไปกราบขอขมานางที่เสาต้นเดิม นางก็ยินดีที่จะอโหสิกรรม สาเหตุที่นางพลายสามารถมาทำอะไรอะไรกับงามได้ ก็เพราะงามไปผูกคำมั่นสัญญาด้วยสัจวาจาว่า จะดูแลนางพลายตอบแทน หากงามขายของได้ดี เท่ากับงามไปผูกกรรมกับนางพลายด้วยตัวเองนั่นเอง พี่มะนาว ก็ได้โทรหางามในวันรุ่งขึ้นตามที่พลายแสงดาวบอก แต่เมื่องามรู้เรื่องก็เพิกเฉยแล้วก็เงียบไป ส่วนงามจะเชื่อหรือไม่ขึ้นกับงามเป็นผู้เลือก อย่างไรก็ตามค่ะ ถ้างามตัดสินใจที่จะละเลยพลายแสงดาวอีกครั้ง พลายแสงดาวเองก็ได้ฝากคำกับพี่มะนาวมาบอกงามว่า หากไม่ทำตามที่บอก ครั้งต่อไปจะไม่แค่ปรากฏตัว หรือแฝงให้เห็นเฉยๆนะ แต่งามจะเลือดตกยางออกเลยทีเดียว สุดท้ายเราก็ได้แต่หวังว่า เรื่องนี้จะจบลงด้วยดีระหว่างงามและพลายแสงดาว เราและพี่มะนาวเป็นคนนอก แล้วมีสิ่งหนึ่งที่เราเหมือนกันคือมีครูบาอาจารย์เดียวกัน และมีกฎที่เรามักจะทำเหมือนกันก็คือ ไม่ลดกรรม ไม่ตัดกรรม ไม่ขวางกรรมใคร ดังนั้นการที่พี่มะนาวได้ชี้ทางแล้ว สุดท้ายงามและพลายแสงดาวก็จะเป็นผู้เลือกกระทำหลังจากนี้ต่างหาก ซึ่งทั้งสองคนก็คือ เป็นเจ้าของกรรมทั้งของตัวเองและคู่กรณี ซึ่งพี่มะนาวก็ได้แต่ชี้ทาง แต่ไม่อาจแตะกรรมได้ ขอให้ทั้งคู่พบทางสว่างในธรรม วันนี้ อี พี ที่ ยี่สิบเก้า จบลงแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ อี พี ที่ สามสิบ สวัสดีค่ะ